สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนในส่วนของพื้นฐานของเลขยกกำลังนะครับ จะเป็นในส่วนของการสรุปเลขยกกำลังก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คือคุณสมบัติข้อที่1 1บอกว่า จำนวนใดๆก็ตาม ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันจำนวนนั้นจะต้องไม่เป็นเลข0นะครับ เช่น 2 ยกกำลัง0ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 5 ยกกำลัง0ก็เท่ากับ 1 อย่างนี้นะครับ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่2ครับ คุณสมบัติของเลข ชี้กำลังที่ติดลบนะครับ เช่น a ยกกำลังลบ n ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n นะครับ เช่นบอกว่า 2 ยกกำลังลบ3ก็จะมี ค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 อย่างนี้นะครับ ข้อที่3 บอกว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ก็คือสังเกตไหมว่ามันเป็นลักษณะคุณสมบัติที่ฐานมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นเลขชี้กำลังเราก็จับบวกกันได้เลยเป็น a ยกกำลัง m บวก n นะครับ เช่น 2 ยกกำลัง 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 3 ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 5 บวก 3 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 8 อย่างนี้นะครับ ข้อที่ 4 คุณสมบัติของการหารมั่งคราวนี้ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง m บวกโทษ ไม่ใช่บวก ต้องเป็นลบ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ เช่น บอกว่า 2 ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 ยกกำลัง 2 ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 กำลัง 2 นั่นเองนะครับ คราวนี้ดูคุณสมบัติต่อไป คุณสมบัติข้อที่ 5 ครับ คุณสมบัติข้อที่ 5 ก็ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เราก็จะได้เป็น a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ เช่นบอกว่า เช่น 2 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 3 คูณ 4 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 12 นะ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 ก็คือ การกระจาย a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m นี่ ก็จะได้เป็น a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m นี่ เช่น มา เช่น 2 อ่ะ 2 คูณ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 เราก็จะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 คูณ 3 ยกกำลัง 4 อย่างนี้นะครับ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่ 7 ก็คือคุณสมบัติของการเป็นเศษส่วนนะครับ เช่น a ส่วนด้วย b ยกกำลัง m ก็จะเป็น a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m อย่างนี้นะครับ ก็คือคูณเข้ามาในวงเล็บเฉยๆ และคุณสมบัติ ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย เป็นคุณสมบัติที่ น้องๆจะได้เจอกันบ่อยมาก ก็คือ คุณสมบัติของเลขยกกำลังเป็นเศษส่วน สมมติพี่บอกว่า a ยกกำลัง x ส่วน y เราก็ กลายเป็นรากที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็มาดูนะครับ ก็จะได้ a ยกกำลัง x ทั้งหมด square root รากที่ y หรือ root y นั่นเองนะครับ เช่นบอกว่า 2 ยกกำลัง 3 ส่วน 4 ก็จะเป็น 2 ยกกำลังเท่าไหร่ นี่เลขชี้กำลังของมันนะครับ ก็เป็น 2 ยกกำลัง 3 และเป็นรากที่ 4 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือคุณสมบัติของ เลขชี้กำลัง ที่มีค่าเป็นเศษส่วนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวอย่างบ้างนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อที่ 1 ในโจทย์บอกว่า 6 ยกกำลังลบ 3b 6 ยกกำลังลบ 3b ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 36 ดังนั้นเราก็แค่จัดการให้ตัวนี้ อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะครับ ก็กลายเป็น 6 กำลัง 2 6 กำลัง 2 ได้ 36 6 ยกกำลังลบ 3b ลบ 1 แน่นะ ฐานมันเท่ากันนะ ฐานมันเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจตัวอื่น เมื่อฐานมันเท่ากัน เราก็ ทำให้เลขชี้กำลังไม่ใช่สิ ฐานมันเท่ากันเราก็ดึงเฉพาะเลขชี้กำลังมาใช้ได้ทันที ลบ 3b ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นลบ 3b ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ 2 บวก 1b เฉยๆ มีค่าเท่ากับ 3 หารด้วยลบ 3 b ของเราจึงมีค่าเท่ากับลบ 1 อย่างนี้แน่นะครับ ก็คือเป็นหลักการย้ายสมการธรรมดานั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ครับ ข้อ 2 บอกว่า 5 ยกกำลัง m บวก 2 มีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลัง 3m นี่ 5 ยกกำลัง 3m ก็จะเป็น 5 ไม่ใช่ เราก็ไม่ต้องดึงมันลงมานะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเลขชี้กำลังมันมีเลขฐานมันมีค่าเท่ากันดังนั้นเลขชี้กำลังเราก็เอามาใช้ได้ทันที ก็จะเป็น m บวก 2 มีค่าเท่ากับ 3m นะครับ ย้าย m ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นได้ทันทีก็จะกลายเป็น 3 บวก m 3m บวก m พูดผิด 3m บวก m มีค่าเท่ากับ 2 นี่ก็จะกลายเป็น 4m ใช่ไหมครับ เอ้ย ไม่ 4 นี่ ตัวนี้ต้องเป็นลบ นี่ ก็ย้ายมาลบ ก็จะเหลือ 2m มีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้น m เดียวของเราก็เลยเท่ากับ 1 นะครับ เพราะว่า2คูณ2มีค่าเท่ากับ 1 ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 3 นะครับ ตัวอย่างข้อที่ 3 คือ 3 ยกกำลัง ลบ 2w คูณด้วย 3 ยกกำลัง 4w มีค่าเท่ากับ 9 ดังนั้นเราก็จัดการตัวนี้ก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 3 ยกกำลังลบ 2w เครื่องหมายลบ เอ้ย เครื่องหมายคูณ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันนะครับ เท่ากับ 4w ดังนั้นและขณะเดียวกันฐานเหมือนกันทั้งสองฝั่งแล้ว เมื่อฐานเหมือนกันทั้งสองฝั่ง เราก็ดึงมาเฉพาะเลขชี้กำลังนะครับ เราก็จะได้ ลบ 2w บวก 4w ก็จะเหลือ 2w มีค่าเท่ากับ 2 นั้น w ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 อย่างนี้นะครับ ผ่านไป 3 ข้อแล้วง่ายมาก นะ เดี๋ยวมาดู ข้อต่อไป เดี๋ยวพี่จะทำตัวอย่างให้น้องๆดูสัก 10 ข้อนะครับ แล้วจะให้น้องได้ลองฝึกทำเองมั่ง นะ อันนี้อยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์อัจฉริยะชุด U นะครับ ชุด U นะ ชุด U ในหน้าที่ 43 นะครับ หน้าที่ 43 น้องสามารถฝึกทำได้เลยนะ ต่อไปข้อ 4 ครับ ข้อ 4 บอกว่า 3 ยกกำลัง 3y ลบ 3 คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 2y มีค่าเท่ากับ 3 ยกกำลังลบ 4y แน่ฐานมันเท่ากัน เราจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับ ก็จะเป็น 3y ลบ 3 ลบ 2y มีค่าเท่ากับลบ 4y เนี่ยตัวนี้ 3y ลบ 2y ก็เหลือ y เดียว y ลบ 3 มีค่าเท่ากับลบ 4y ดังนั้นลบ 4y จากฝั่งนี้มันเป็นลบย้ายไปฝั่งนู้นเป็นบวก ก็จะเป็น y บวก 4y มีค่าเท่ากับ 3 5y เท่ากับ 3 ดังนั้น y เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 3 ส่วน 5 นะครับ ย้ายคูณมาหาร ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 5 ข้อที่ 5 บอกว่า 2 ยกกำลังลบ 2 x คูณกับ 2 ยกกำลัง 3x นะครับ มีค่าเท่ากับ1ส่วน8เรารู้มาแล้วว่า1ส่วน8นี่ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ และในคุณสมบัติของเลขยกกำลังเมื่อกี้ก็คือ ย้ายขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นลบ3นะ ไอ้ฝั่งนี้บ้างล่ะ ก็จะเป็น2กำลังลบ 2x บวก 3x นะครับ เมื่อฐานเหมือนกันเราก็เลยเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย จะเป็นลบ 2x บวก 3x มีค่าเท่ากับลบ3นี่ ลบ 2x บวกกับ 3x ก็จะเหลือ x เดียวนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ3นะดังนั้น x คือ ลบ3นะครับ ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 บอกว่า 10 ยกกำลัง ลบ 2s ลบ 3 คูณด้วย 1,000 นะครับ คูณด้วย 1,000 มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3s นี่ตัว 1,000 เนี่ยเราก็คือ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ 10 กำลัง 3 เนาะเราก็จะได้ 10 ยกกำลัง ลบ 2s ลบ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3s ฐานเหมือนกันทุกตัวแล้วฐานเหมือนกันทุกตัว เลขชี้กำลังเอามาทำอะไรกัน เลขชี้กำลังก็เอามาบวกกันนะครับ เราจะได้ลบ 2s ลบ 3 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 3s นี่เนื่องจากว่าตัวนี้เหมือนการตัดกันโชว์หายไปลบกันเฉยๆนี่แหละนะครับ ฝั่งนี้ลบ 2s ลบ 2s จากลบย้ายมาฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งตรงข้าม ก็กลายมาเป็นบวก 3s บวก 2s ฝั่งนี้ไม่เหลือแล้วก็เลยเลข 0 ก็มีค่าเท่ากับ 5s เท่ากับ 0 ดังนั้น s เดียวของเราจึงมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ต่อไป เป็นตัวอย่างข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 ตัวอย่างข้อที่ 7 นะครับ ตัวอย่างข้อที่ 7 นะในขณะเดียวกัน ชีตชุดนี้อยู่ในคณิตศาสตร์อัจฉริยะชุด U นะครับ ชุด U หน้า 43 นะ ต่อไปข้อ 7 ครับ ข้อ 7 บอกว่า 125 ลบ 3 ยกกำลังลบ 3k ลบ 2 คูณกับ 5 ยกกำลัง k มีค่าเท่ากับ 25 นะครับ 125 เราก็สามารถแปลงร่างมันใหม่ได้กลายเป็น 5 ยกกำลังเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าน้องๆคิดไม่ออกนะครับในกรณี125เนี่ย เราก็ แยกตัวประกอบออกมา5 2เป็น10ลบกันเหลือ2 5 5 25ตึ๊ด ก็จะได้5คูณ5ดังนั้น125ก็คือ5ยกกำลัง3นั่นเองนะครับกลายเป็น5ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง ลบ 3k ลบ2คูณ5ยกกำลัง k มีค่าเท่ากับ25ก็คือ5ยกกำลัง2อย่างนี้นะครับ แล้วตัวอื่นล่ะ เราจะจัดการยังไงคะนี้ถามเหมือนกันหรือยัง ถามเหมือนกันแล้ว ก็คูณเข้ามาในวงเล็บนะครับคูณเข้ามาในวงเล็บก็จะได้ลบ 9k ลบ6บวก k เท่ากับ2ลบ9ลบ 9k บวก k ก็จะได้ลบ 8k นะครับจากลบ6ฝั่งนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็น2บวก6จากลบย้ายมาเป็นบวกนะครับ k จึงมีค่าเท่ากับ8หารด้วยลบ8ดังนั้น k มีค่าเท่ากับลบ1อย่างนี้นะครับ ต่อไปข้อ 8ครับตัวอย่างข้อที่8 6ยกกำลัง 2d ส่วนด้วย6ยกกำลัง 4d บวก2มีค่าเท่ากับ6ยกกำลัง 3d ถามเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยย้ายขึ้นไปเลขชี้กำลังก็จะเป็นติดลบนะครับเราก็จะได้ 2d ลบด้วย 4d บวก2มีค่าเท่ากับ 3d นะครับคูณเครื่องหมายเข้าไปในวงเล็บคราวนี้เราก็จะได้เป็น 2d ลบ 4d ลบ2มีค่าเท่ากับ 3d แน่2ลบ4ก็จะเหลือลบ2ลบ 2d ลบ2มีค่าเท่ากับ 3d อย่างนี้นะครับ ดังนั้นลบ 2d ฝั่งนี้ย้ายไปฝั่งนู้นจากลบก็ย้ายไปเป็นบวกก็จะได้ 5d มีค่าเท่ากับลบ2ดังนั้น d จึงมีค่าเท่ากับลบ2ส่วน5อย่างนี้นะครับเป็นลบ2ส่วน5 ได้แล้ว ต่อไปตัวอย่างข้อ 9 1ส่วน9ทั้งหมดยกกำลัง 2x ลบ1คูณ81ยกกำลังลบ 3x มีค่าเท่ากับ1ส่วน81นะเราจะเห็นได้ว่าทุกตัวเป็นพหุคูณต่อกันนะครับดังนั้น 81 ก็คือ 9 ยกกำลัง2นะครับแต่ในขณะเดียวกันเรามาดูตรงนี้ก่อนพี่จะยก ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น 9 ยกกำลังลบ1ใช่ไหมเพราะอยู่ข้างล่างเลขชี้กำลังเป็น1ย้ายขึ้นไปเป็นลบนะครับ 2x ลบ1คูณกับ 9 ยกกำลัง2ลบ 3x มีค่าเท่ากับ 9 ยกกำลังลบ2แบบนี้นะครับต่อมาฐานเหมือนกันแล้วเราก็เอาเลขชี้กำลังมาจัดเลย จัดรูปใหม่กลายเป็นลบ 2x บวก1มีค่าเท่ากับ เอ้ยโทษไม่ใช่ยัง ลบ 2x บวก1แล้วก็ลบกับ 6x มีค่าเท่ากับลบ2นะครับ ลบ2ลบ6ก็กลายเป็นลบ8ฝั่งนี้ เลข1จากบวกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบกลายเป็นลบ3เอ่ยลืม x x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ3ส่วนด้วยลบ8เครื่องหมายตัดเครื่องหมาย x จึงมีค่าเท่ากับ3ส่วน8นะครับนั่นคือ คำตอบของข้อ 9ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างในส่วนของข้อ 10 นะครับ ตัวอย่างของข้อ 10ข้อ 10 บอกว่า 9 ยกกำลัง 2h ลบ3มีค่าเท่ากับ729คราวนี้เจอปัญหาอีกแล้วเจอต่อแล้ว729เนี่ยเราก็สามารถแยกตัวประกอบได้วิธีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เราจะต้องใช้เลขอะไรนะครับเราก็มาดูตรงนี้นี่มันคือเลข9เราก็ลองใช้9ดูก่อน9 5 4 15 9 อะไรนะ9 8 72 9 1เป็น9นี่9 9 81มีเลข9คูณกัน3ตัวก็แปลว่ามันคือ9ยกกำลัง3นะครับฝั่งนี้ก็จะคือ9ยกกำลัง 2h ลบ3นะเราก็จะได้เป็น9ยกกำลัง 2h ลบ3ฐานเหมือนกันแล้วเราก็จัดเฉพาะเลขชี้กำลังนะครับก็จะเป็น 2h ลบ3มีค่าเท่ากับ3นะครับ 2h มีค่าเท่ากับนี่จากลบย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกก็เป็น3บวก3 h ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ6ส่วน2มีค่าเท่ากับ3นั่นเอง นะครับ ต่อไปตัวอย่างข้อ10ครับเอ้ยโทษข้อ11ดิ ตัวอย่างข้อ11ครับข้อ11บอกว่า4ยกกำลัง 2r บวก3มีค่าเท่ากับ4ยกกำลัง ลบ 4r นะครับข้อนี้ง่ายมากฐานเท่ากันแล้วจัดรูปของเลขยกกำลังได้เลยเอาเฉพาะเลขชี้กำลังนะ 2r บวก3มีค่าเท่ากับลบ 4r ลบ4ตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกใช่ไหมครับ 2r บวก4ก็ได้เท่ากับ 6r ตัวนี้ก็เลยได้เท่ากับลบ3 r เดียวของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบ3ส่วนด้วย6 r มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นี่ได้แล้ว และตัวอย่างข้อถัดไปก็คือ3ยกกำลัง p คูณ3ยกกำลัง 4p นะครับมีค่าเท่ากับ9นี่ตัวนี้9ก็คือ3ยกกำลัง2ตัวนี้ก็เป็น3ยกกำลัง p เครื่องหมายคูณก็เปลี่ยนเป็นบวกด้วย 4p ดังนั้น ฐานเหมือนกันเราก็จัดรูปใหม่เฉพาะเลขชี้กำลังเราก็จะได้ p บวกด้วย 4p มีค่าเท่ากับ2นะครับ p บวก 4p ก็เป็น 5p มีค่าเท่ากับ2ดังนั้น p เดียวของเราก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน5อย่างนี้นะครับ น้องๆน่าจะลองทำเองได้นะครับยังไงก็ลองดูก่อน เดี๋ยวพอคลิปต่อไปพี่จะมาเฉลย ไม่ใช่เฉลยสิพาทำแบบฝึกหัดในส่วนที่มันจะ ยากขึ้น ยากมาอีกหน่อยนึงแล้วก็จะเป็นในส่วนของการนำไปใช้ในเรื่องของลอการิทึมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์บ้านครูเกศนะครับกดไลค์บ้านครูเกศแล้วก็ติดตาม follow IG ของเราได้ที่บ้านครูเกศ ไลน์ก็ บ้านครูเกศ2นะครับแล้วก็เบอร์โทรตามนี้เลยขอบคุณครับ